มื้อนี้ต้องบอกพี่น้องไว้ก่อนเลยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแฟนคลับ FC มิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามเรื่องเล่าวของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้มีหลายเรื่องที่ว่ากันว่าเซอร์ไพรส์เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดี มิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู่ผู้สู่คนพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมกับพ่อใหญ่ มื้อนี้มาอัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เมื่อคืนนี้น้องก็ไปทำการแสดงที่ทางอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งก็ คือเก่าพี่น้องคนหลายเหมือนเดิม แต่ว่าเมื่อคืนนี้ทำการแสดงลงมาแล้วทางบอสโจก็ได้สั่งให้น้องอุ๋งอิ๋งนี่พักทันทีพี่น้อง เพื่อว่า ตอนเย็นของมื้อนี้ล่ะพี่น้อง ซึ่งตอนนี้ก็นาซี กำลังอยู่ในห้อง อัดเสียงแล้ว น้องอุ๋งอิ๋งมีคิวอัดเสียงบันทึกเสียงเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน ของ ทนายเอเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งก็ได้ผู้เรียบเรียง ดนตรีนี่ก็เป็นอาจารย์จินนี่ผู้ไทยซึ่งอาจารย์จินนี่ผู้ไทยนี่ก็ ว่ากันว่าเฮ็ดดนตรี ให้กับศิลปินโด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทย โดยเฉพาะศิลปินของแกรมมี่ที่พี่น้องหูจักกันดีเนาะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นมนต์แคนแก่นคูนต่ายอรไทย แล้วก็อีก หลายๆคนแทบที่ทุกคนล่ะพี่น้องของแกรมมี่นี่ทุกคนเลย ที่อาจารย์จินนี่เพิ่นได้เฮ็ดเพลงให้เฮ็ดดนตรีให้เนาะพี่น้องเนาะซึ่งก็ว่าเป็นอาจารย์คิวทองอีกผู้หนึ่งคือกัน แล้ว หลังจากที่พักผ่อนแล้วตอนกลางวันนี่มื้อนี้ทางบอสโจก็ได้พาบ่ว่าสิเป็น พ่อของน้องอุ๋งอิ๋งแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็บอสโจ ไปครอบปู่ซะเนาะพี่น้องเนาะไปทำพิธีครอบปู่กับอาจารย์สนชัยสมบูรณ์ หลายๆคนก็แปลกใจว่าเอออาจารย์สนชัยสมบูรณ์นี่คือไผ บอสโจยมนินทร์ บอกเลยว่าอาจารย์สนชัยสมบูรณ์นี่ก็คือพ่อผู้ที่สองของบอสโจยมนินทร์เพราะว่า ตอนบอสโจอายุได้13-14 ปีนี่ก็ได้ไปอยู่กับ ไปเรียนร้องเรียนล่ำกับอาจารย์สนชัยสมบูรณ์ ซึ่งเพิ่นก็สอนบ่ว่าสิเป็นการร้องการล่ำการใช้ชีวิต แล้วก็การวางโตอยู่ในวงการหมอร้องหมอลำเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เวลามีปัญหาหยัง ก็ อาจารย์สนชัยนี่แหละเป็นผู้ ที่คอยชี้แนะแนวทางให้ซึ่งอาจารย์สนชัยสมบูรณ์นี่เพิ่นก็เป็น นักแต่งเพลงคือกันเป็นอาจารย์แต่งเพลงเป็นครูหมอร้องหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ บอกยังไงว่า ไปไหว้ครอบปู่เพราะว่าถือว่าเป็นพ่อของบอสโจ ซึ่งตอนนี้ บอสโจได้รับน้องอุ๋งอิ๋ง เป็นบุตรบุญธรรมอย่างเป็นทางการแล้วเด้อพี่น้องเด้อถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอีหลี ตอนนี้บอสโจได้ออกมาโพสต์ว่า รับน้องอุ๋งอิ๋ง นามวงศาพุ่นเด้ ใส่นามสกุลนามวงศาละเด้ เป็นบุตรบุญธรรมอย่างเป็นทางการ สิดังบ่ดังสิดีบ่ดี จังใดพ่อกะสิบ่ถิ่มลูกบอสโจได้ว่าเนาะ กะสิเบิ่งแยงลูกเต้าไปตลอด ว่ากันว่าจังซั่น ซึ่งกะ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเพราะว่าหลายๆคน FC แฟนคลับก็ต่างมองว่า บอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งนี่มีดวงที่สมพงษ์กัน สมพงษ์กันอีหลีพี่น้อง เพราะว่าหยังเพราะว่าแรกเริ่มเดิมที่น้องอุ๋งอิ๋งนี่ติดต่อสิมา ออดิชั่นกับบอสโจนี่หลายครั้งหลายคราวแต่ว่าก็ บ่ได้คุยกันจักเที่ย ถ้าเป็นผู้อื่นนี่ถ้าดวงบ่สมพงษ์น้องอาจสิไป สมัครกับวงอื่น แต่ว่าน้องก็ยังรอมาเป็นเวลานี่ เกือบ2 เดือนพี่น้อง จนว่าบอสโจนี่ได้ไปทำการแสดงที่ศรีสะเกษแม่น้องอุ๋งอิ๋งกับน้องอุ๋งอิ๋งนี่จังได้มาสมัครกับบอสโจด้านหลังเวทีตามที่พี่น้องได้ยินได้ฟังมา แล้ว พอตั้งแต่มาอยู่กับสาวน้อยปุ๊บก็ดังเลยพี่น้องกระแสมาดี แฟนคลับ FC ว่ากันว่าพอแต่ได้ยินเสียง น้องนี่ ติดเสียงนั่นเลย ซึ่งพ่อใหญ่บ่เคยได้เห็นเหตุการณ์ ปรากฏการณ์แบบนี้ในวงการหมอร้องหมอลำเลยพี่น้องว่ากันว่าจังซั่นซะ ก็คือแค่15มื้อนี่ เปลี่ยนชีวิตจากเด็กน้อยบ้านนอกที่บ่มีผู้ใดฮู้จักกลับกลายมาเป็นศิลปินหมอร้องหมอลำดังระดับประเทศไปแล้วตอนนี้ ว่ากันว่าจังซั่นแล้วบอสโจยมนิลก็ดันสุดกำลังคือกัน อัดไป3ซิงเกิลพี่น้องตามที่พ่อใหญ่ได้ เว้ากับพี่น้องได้ยินมาแล้วเนาะบ่ว่าสิเป็น cover ของเพลงน้องสูสายใย แล้วก็ เพลงต่อมานี่ก็ที่บันทึกมื้อนี้กำลังเข้าห้องอัดอยู่นี่ก็หอบฝันมาหลังฮ้าน แล้วก็ซิงเกิลต่อไป ที่วางไว้ก็คือ ถูกสั่งเลิก ประพันธ์โดยอาจารย์นิกเซเลอปี้3ซิงเกิลนี่ว่ากันว่าบอสโจทุ่มสุดโตเนาะพี่น้องเนาะ แล้ว อีกเรื่องนึงที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ น่าเหลือเชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือ หลายๆคนอาจสิบ่ฮู้ ว่าบอสโจยมนิลแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งและก็พ่อของน้องอุ๋งอิ๋ง มีอายุเท่ากันทั้ง3คนพี่น้อง แล้วบอสโจยมนิล เกิดวันพฤหัสบดี น้องอุ๋งอิ๋งก็เกิดวันพฤหัสบดี อีหยังมันสิมาประจวบเหมาะหมอจ๋อขนาดนี้พี่น้องถ้าบ่แม่นว่าฟ้าเพิ่น ให้มาเป็นแบบนี้อยู่แล้วให้มาเป็นพ่อกับลูกกัน ถึงแม้ว่าสิเป็นบุตรบุญธรรมก็สร้างเนาะพี่น้องเนาะ แล้วหลายๆคนก็ตั้ง ถามเขามาว่าสรุปแล้วบอสโจแล้วก็พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งอายุเท่าใดนอ หรือว่าสิเอาไปถ้าเสี่ยงโชค มื้ออื่นเนาะพี่น้องซึ่งมื้ออื่นนี่ก็ สลากกินแบ่งรัฐบาลก็สิออกแล้ว หลายๆคนข่าวยังบ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อบอสโจยมนิล มีอายุ40ย่าง41 41เต็มในปีนี้ล่ะว่ากันไงจังซั่นซะ นี่พี่น้องหลายๆเรื่อง มันคือจัง ดวงเพิ่นนี่มันผูกมาให้เป็นแบบนี้แล้ว หลายๆคนว่ากันว่าจังซั่น เป็นหยังน้องอุ๋งอิ๋งจึงต้องมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งที่น้องอุ๋งอิ๋งนี่ โทรหาบอสโจยมนิลเพื่อสิสมัคร เป็นนักร้องนี่ หลายครั้งหลายคราวเลยเด้พี่น้องแต่ว่าเนื่องด้วยว่าบอสโจเพิ่นบ่ว่างเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บ่ได้โทรกลับ แล้วน้องก็รอ ทั้งที่ถ้าเป็นคนอื่นนี่อาจสิไปสมัครวงอื่นเด้พี่น้องเพราะว่าหมอลำประเทศไทยนี่ มันมีวงใหญ่ๆนี่หลากหลายเนาะพี่น้องเนาะ น้องก็ยังรอจนกระทั่งว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษบ้านเกิดของน้อง มื้อนั้นหลายๆคนก็คงสิจำได้ที่เห็น แม่จูงแขนเด็กน้อยอายุ16ปี แต่ว่าหน้าตานี่ละอ่อนแห้งเข้ามาหลังเวที แล้วบอสโจกะ ได้ให้ ขึ้นไปร้องบนเวทีเลยตั้งแต่มื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้15มื้อพอดีพี่น้อง ว่ากันว่าพลิกชีวิต15วันพลิกชีวิตจากที่บ่มีคนหูจักอุ๋งอิ๋ง ตอนนี้หูจักกันไปทั่วประเทศแล้ว ว่ากันว่าจังซั่นซะเนาะ แล้ว บอสโจก็จับเซ็นสัญญา รวดเดียว5ปีนี่ทุกสิ่งทุกอย่างมันประจวบเหมาะ ถือว่าเป็นดวงของน้องดวงของบอสโจ พอจะได้น้องอุ๋งอิ๋งมาจากวงสาวน้อยที่ว่ากันว่างานหลายอยู่แล้ว ตอนนี้ แทบสิบ่มีคิวว่างพี่น้อง อีกปัจจัยหนึ่งก็คือ คนตัดสินใจจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็มีส่วนและก็ หลังจากที่น้องมาอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเชื่อบ่พี่น้อง คนล้นสังกะสีทุกวัน นี่แหละพี่น้องแล้วก็เฮาก็ติดตาม น้องไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือ ผมกล้าเว้าได้เลยว่าเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งสิเป็นที่โจทย์ขานกันไปอีก ถือว่าเป็นตำนานในวงการหมอลำอย่างแน่นอน ครับผม สำหรับมื้อนี้ผู้ใดมีความคิดเห็นจังใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาเว้ามาจากันได้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ ก่อนสิจากลาจากกันไปก็ขอให้น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็บอสโจ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง จงมีตั้งแต่ความฮอตความปัง ดังยิ่งๆขึ้นไป พ่อใหญ่ก็สิ เอาใจซอยแล้วก็เชียร์อยู่ข้างหลังเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่ก็สิขอลาพี่น้องไป แต่เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ